จบปัญหาคราบหินปูน น้ำกระด้าง คราบตะกรันด้วยสารกรองเรซิ่น หินปูนในน้ำ น้ำกระด้าง คราบตะกรันที่ติดตามสุขภัณฑ์มองแล้วไม่น่าดู ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เมื่อคุณได้รู้จักกับสารกรองเรซิ่น สารกรองเรซิ่นมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ เหมือนไข่ปลา สีออกเหลืองใสไปจนถึงเหลืองเข้ม มีหลักการทำงานง่ายๆ คือแลกเปลี่ยนประจุ โดยทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดูดสารละลายจำพวกหินปูน แคลเซียม และแมกนีเซียม แล้วจะทำการปล่อยประจุเป็นโซเดียมให้กับน้ำ ทำให้น้ำมีปริมาณหินปูนลดลง และไม่ทำให้เกิดความกระด้างของน้ำ การแลกเปลี่ยนนี้จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเม็ดเรซินเสื่อมสภาพ ไม่สามารถกำจัดหินปูนในน้ำได้อีกต่อไป แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสารกรองเรซินเสื่อมสภาพแล้ว ดูง่ายๆจากตาเปล่า สารกรองเรซินเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำขึ้น เม็ดเรซินบิ่น แตกหัก หรือการกำจัดความกระด้างได้ไม่ดีเท่าเดิม เราสามารถฟื้นสภาพสารกรองเรซิน โดยใช้เกลือบริสุทธิ์มาละลายน้ำ และนำเอาสารกรองเรซินมาแช่ โดยใช้เกลือบริสุทธิ์ 15 กิโลกรัมต่อเรซิน 100 ลิตร ใช้ระยะเวลาประมาณ 15-30 นาที เท่านี้สารกรองเรซินก็จะพร้อมกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วค่ะ คุณก็มั่นใจได้ว่าน้ำดื่มของคุณสะอาด ปราศจากหินปูน ลดการเกิดนิ่ว และหมดกังวลเรื่องคราบตะกรันที่ติดตามสุขภัณฑ์ที่เกิดจากการใช้น้ำของคุณไปได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสารกรองเรซิน Food Grade ยี่ห้อดูปอง ผลิตจากประเทศออสเตรเลีย ได้รับมาตรฐาน NSF สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆ ของทางร้านได้เลยนะคะ World Chemical Far East ศูนย์รวมเคมีภัณฑ์ทุกชนิด ครบจบในที่เดียว